สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ warz ShyZ นะครับ SHY ชายใช่ป่าวะ นั่นแหละนะครับทุกคนโอ้ยภาษาอังกฤษนี่ไม่แข็งจริงๆนะครับทุกคนก็เป็นแนว PVP นะครับไม่ใช่แนวเกาะเหล็กนะทุกคนแต่เป็นแนว MK นะครับก็เดี๋ยวโปรโมชั่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอยู่ไหนนะโปรโมชั่นอยู่ไหนวะ นี่ครับ โปรโมชั่นก็ตามนี้นะครับมีเซต50เซต300แล้วก็เซต1000นะครับทุกคนเติม50บาทได้แค่เซต52เซตเติม300บาทนะครับก็จะได้เป็นเซต312เซตนะครับทุกคนคือผมบอกเลยว่าเติม300จะคุ้มนะครับผมบอกเลยว่ามันจะได้เซต300ไปเล่นด้วยนะครับผมว่าแนะนำนะทุกคนเพราะว่ามันได้เป็นกล่องสุ่มอีก4กล่องนะครับทุกคนผมว่าคุ้มนะแล้วก็เติม 1,000 บาทนะครับได้เป็นเซต1000เซตเดียวนะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็เติม100บาทนะครับเติม150นะครับก็ได้ชื่อสีเรืองแสงนะครับเติม500ได้ชื่อ RGB นะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็อันนี้คือ การสุ่มตัวละครนะครับตัวละครก็มีโอกาส drop ง่าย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 แล้วก็ยากนะครับทุกคนในหัวขาวนี่ยากสุดนะทุกคนก็เป็นกล่องนี้ทุกคนนี่เป็นกล่องนี้นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับของฟาร์มก็ โอกาส drop ผมว่านะนี่น่าจะดีสุดเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามผมมานะครับก็รับเป็นโปรโมชั่นนี้เลยนะครับทุกคนไปเล่นเลยชิวๆนะครับแล้วก็ตรงไหนอีกว่าอันนี้คืออีเวนต์ฟาร์มล่าสุดอ๋อโอเคอีเวนต์ฟาร์มล่าสุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับได้ตัวละครด้วยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะไปเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับทุกคน20กล่องนะครับแล้วเราก็ จะไปบวกกันนะครับไม่ใช่ไปบวกดิไปลงฟาร์มเดี๋ยวเราไปห้องไหนดีวะ เอาเป็นห้อง safe zone 40เอ้ยอันนี้เป็นโซนอะไรอะ โซนว้าว โซนว้าวคือโซนไหนอะเดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะ คือโซนอะไรวะทุกคน มันคือโซนอะไรบอกมา โซนว้าวอ๋อโอเค ผมขอเซตเวลาแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคไปเปิดเลยนะครับก็มีกระเป๋าด้วยนะครับทุกคนโอ้โห เท่ว่ะเฮ้ยกระเป๋าโคตรเฟี้ยวแต่รู้สึกว่า กระเป๋านี่จะมองไม่เห็นนะครับตัวละครก็เท่อะทุกคนเท่ปะโอ้โหรอยสักด้วยนะ รอยสักเต็มตัวไปเดี๋ยวเรามาเปิดตัวละครกันนะครับทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวละครผมมีหรือยังนะ ผมว่าไม่น่ามีไปทุกคนเราจะทำการฟาร์มเปิดให้ได้ เปิดตั้มมันเปิดไงอ่ะอ๋อต้องเปิดอย่างนี้เหรอ โอ้โห ต้องใช้เวลาซะด้วยทำไมแสงมันวิบวับจังวะ เวลาสุ่มเนี่ยอันนี้น่าจะระดับง่ายนะครับทุกคนตอนนี้ระดับง่ายนะระดับ rare นะครับเอ๊ะทำไมมันเขียนว่า ultra rare อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะทำไมเขียน ultra rare วะ เปิดต่อว่า อะ เปิดต่อสิเปิด โหรู้สึกว่าตัวนี้จะเยอะจัดเลยนะทุกคน อย่าโอ้โหเดี๋ยวอุ้ย ได้ตัวไหนอะทีเนี้ย เอา อะไรอะมันครึ่งกลางไม่ใช่หรอ แอดมินโกงอะ เนี่ยเราจะได้ตัวละครสีฟ้านะครับแต่มันสีชมพูแต่มันก็ได้ยากอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าได้ง่ายนะเนี่ยส่วนมากมันจะ drop แต่ตัวเนี้ยเห็นปะ <laughs> มันจะ drop แต่ตัวนี้เลยเว้ย ไปเปิดต่อ มีสคริปต์ด้วยนะเนี่ยมีบอกสคริปต์ด้วยนะครับแต่ผมจะเปิดอย่างนี้เพราะว่าเราจะไปฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วจะมาเปิดกล่องให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารีบโหลดดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ยิวมาด้วยนะทุกคนวันนี้พี่ยิวมาด้วยนะครับอุ้ย ตัวละครระดับกลางออกแล้ว แจม ถือว่าเยี่ยมนะครับตอนนี้คือผมอยากได้ไอ้หัวขาวเว้ยทุกคนอยากได้ไอ้หัวขาวอ่ะ โอ้โหไม่อยากได้นี่ ไอ้ <laughs> นี่มันสีชมพูอยากได้หัวขาวมันก็รอก็ได้ปะ ขอรอก็ได้โอ้โห เหมือนแบบมันจะออกยากอยู่นะทุกคนมันไม่ใช่ออกง่ายๆนะ แล้วแต่ดวงคนจริงๆเลยอันนี้อุ้ยรอขอรอเถอะโอ้โห มันเพิ่งโผล่มาให้เห็นมันก็ไม่ drop ให้เลยเนาะ เรียบร้อยครับ skip ไปเองด้วย เดี๋ยวส่วนมากจะมีแต่พวกเนี้ย เอ้ยตัวนี้โอ้โห ตัวนี้แบบรู้สึกว่าจะออกเยอะเป็นพิเศษเลยนะโอเคระดับกลางออก ไหนลองอุ้ย ลองข้ามไปแบบนี้สิ มันก็เหมือนเดิมอะเนาะ <laughs> มันจะออกยากอย่างนี้ไม่ได้ ขอรอขอรอรอก็ได้หัวขาวก็ดี จะ drop น้อยอย่างนี้ไม่ได้20ตัวมันต้องได้สิวะ ระดับกลางโอ้ยทำไมมันเป็นเงี้ยเอ้ยเนี่ยล็อกล็อกเห็นไหมล็อกล็อกล็อกดูอันนี้ไม่ได้ค้างนะ แต่มันทำไมเป็นเสียงเงี้ย <laughs> มันล็อกมันล็อกแอดมินล็อกแล้วแหละ ปึ๊บโอ้โหดูส่วนมากได้แต่ตัวเนี้ย คือ ขอระดับนี้สักตัวเถอะหมดแล้วนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนจะได้แค่ระดับกลางมาระดับกลางก็ <laughs> ได้มาแค่3ตัวนะนอกนั้นก็เป็นตัวละคร ระดับง่ายหมดเลยเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ไว้นะครับทุกคนปึ๊บผมจะเก็บนี่แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวไหนวะ ตัวนี้โอเคน่าจะครบละ โหผมรู้สึกเฟลมากอ่ะคือตัวละครผมดูดิโอ้โหจะซ้ำกันโคตรเยอะดูนะ จะจัดให้ดู <laughs> คือแบบเยอะเกินอันนี้หัวขาวที่เราไม่ต้องการไงอ่ะนี่ระดับประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> คือเราได้แบบเกลือจัดเลยนะผมบอกเลยว่ามันเกลือจริงๆนะทุกคน ตัวนี้มันจะมี dev นะครับแต่ผมเปิด dev ไม่เป็นนะไม่รู้ว่า dev เปิดตัวไหนอ่ะ อันนี้คือ dev ปะ แล้วมันเปิดฟังก์ชัน dev ตัวไหนวะ ไม่น่าได้นะตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่น่าได้อ่ะ ไม่เป็นไร ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งไปฟาร์มแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูเนาะเพราะว่าของฟาร์มมันค่อนข้างจะดีอยู่นะทุกคนเนี่ยของฟาร์มบอสนะครับ Rare God เดี๋ยวเราไปดู rare God นะครับ มันจะมี rare S แล้วก็ rare God นะครับ ทุกคนเราไปดูใช่ rare ป่าวะ อ่านไม่ถูกก็ขออภัย อ่านถูกใจก็ขอขอบคุณละกันนะครับโอ้โหคำคม ฟาร์ม โอเค นี่ตัวละครโคตรเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ ผมบอกเลยตัวละครผมอ่ะ เนี่ยเป็นไงอุ้ยแต่ตัวนี้ทำไมไม่สร้างกระเป๋าอ่ะ เหมือนตัวนี้เหมือนจะดีสุดนะครับ เหมือนตัวที่ผมใส่เหมือนจะดีสุดเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปฟาร์มแล้วกัน ตัวละครที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวผมเอาเซตพันไปฟาร์มไว้กัน มันค่อยจะได้ง่ายๆหน่อย เซตพันมาเซตไหนอ่ะ น่าจะเซตนี้ป่ะ น่าจะเซตนี้แหละ ใช่ป่ะวะ อันนี้มันของฟาร์มนี่ว่า เดี๋ยวเราเอาไปรีวิวด้วยแล้วกันพอดีเลยมาเปลี่ยนเป๋าก่อน ชุบโอเคแล้วเอายาไปด้วยนะครับ แล้วโนโล่ดีอ่ะ นี่คือโล่นะครับทุกคน โล่ถึกบวกอะไรเนี่ย บวก20ป่ะ บวก200 อันนี้เป็นบวก1,000นะครับ โล่ โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเซตไปด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เป็นนี่ อันนี้จะเป็น โปรโมชั่นที่แจกปะ โปรโมชั่นเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน อันนี้คืออีเวนต์นะครับของที่เราฟาร์มได้นะทุกคน อันนี้คือที่เราฟาร์มได้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับทุกคนนี่เซตนี้ แน่โคตรเฟี้ยวฟ้าวผมบอกเลย ปึ๊บผมขอจัดของกันมันจะได้ไม่นี่ มันจะได้ไม่เสียเวลาคนดูปึ๊บ แต่ผมไม่รู้ว่าเซตพันมันเซตไหนอะทุกคน แอดมินไม่ได้ซับมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันก็มีนะอยู่ในเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นปืนนะหัวตัวปืนโอเคนี่เป็นเซต50นะครับเห็นแต่ปืนอะไม่เห็นตัวเลย มันคือตัวไหนวะตัวพันอะเดี๋ยวดูนะ เลื่อนหาแป๊บอ๋อเป็นเซตนี้แอดมินให้มาแต่ปืนเกินแอดมินสงสัยเอาเซตนี้มาเอาไว้ยิงนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มดีกว่า เซิร์ฟฟาร์มอยู่ไหนนะนี่ไงเซิร์ฟฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูก่อนละกัน ตอนนี้คือที่คนไม่มีไม่ใช่อะไรนะเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดประเด็นเนี่ยแล้วผมมาทำคลิปเลยนะครับ เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดคนดูบอกโอ้โหนี่จ้างมาโปรโมทเซิร์ฟไม่มีคนเลยนะครับมันเพิ่งเปิดนะครับคนยังไม่รู้ โอ้บอสอย่างนี้สวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาดูเซตกันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นเซต ฟาร์มนะครับฟาร์ม god นะครับทุกคนนี่เป็นเซตนี้ นี่เดี๋ยวไปดูไง แล้วส่วนนี้เป็นน่าจะเป็นฟาร์มเหมือนกันนะครับ ฟาร์มเหมือนกันปะหรือมันจะเป็นอีเวนต์ฟาร์มอ๋ออันนี้คือ อะไรเนี่ย อีเวนต์ฟาร์ม drop ของอะไรคืออะไรวะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ผมไม่เข้าใจ
จะรออะไรกันล่ะ
อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคน
ไปกันเลยสิวะ
คือเนี่ย อย่างละ5ชิ้นเว้ยอย่างละ5เซตนะครับก็คือเอามาแลกตัวละครได้นะครับทุกคนโอ้ผมเพิ่ง get จริงๆ แล้วก็อันนี้ของฟาร์มนะครับของฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือฟาร์ม S นะครับทุกคนก็คือน่าจะระดับกลางนะครับอันนี้คือระดับง่ายแล้วก็ระดับยากก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนโอเคโอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเซต50นะนี่เซต50นะครับ แล้วก็ โอ้ทำไมอันนี้มันถึกแท้ อันนี้จะเป็นเซตถึกนะ <laughs> อันนี้จะเป็นเซตถึกจริงๆนะครับทุกคนดูดิโอเคอันนี้คือปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นเซตตีบอลนะครับทุกคนโอ้เท่นะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเซตไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อยว่าโอ้โหผมนี่มันรีวิวอะไรของกูวะเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นโอ้โห ขอโทษเลยทุกคนอันนี้ผมขอโทษจริงๆอันนี้เป็นเซต50นะครับอันนี้เป็นเซต150นะครับเซต300นี่ตามนี้นะครับทุกคนผมนี่ม่วงจริงแล้วก็ตามลำดับเลยนะครับทุกคนอันนี้50อันนี้300อันนี้ฟาร์ม S อันนี้ฟาร์ม God นะครับทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรยิงบอสตายง่ายกันก็ผมว่าน่าจะปืนพันนี่แหละที่มันยิงตายไวนะครับทุกคนแต่มาดูปืนพันยิงบอสกี่เม็ดวะ ต้องหาบอสที่มันนี่ก่อน3 4ประมาณ4เม็ดนะ ประมาณ4เม็ดนะครับทุกคนอันนี้นี่เก็บไว้ ของดีเก็บไว้ อันนี้ของไก่เหรอ นึกว่าเป็นแบบของดีสุดแต่ทำไมมันบอกว่าถึกอะไรวะเนี่ย ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเซตแอดมินนะแล้วอันนี้เป็นเซตไก่ธรรมดา ใช่ แอดมินน่าจะทำไว้นะครับทุกคนแบบโอ้เอาไปเกรียนคนไงใครโหดกูตบประมาณนี้ ไปฟาร์มต่อดีกว่า ปืน damage 155หรอ ไปดูดิอัดตัวตายไปว่า155บวกกันไปก็โห ผมบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน เป็นพันเลยนะ แล้วปืนมันยิงรัวด้วยอ่ะ1 2 3 3เมตรตายนะครับ3เมตรตายเลยมิงโก้นี่น่าจะเป็นของไก่นะทุกคนของฟาร์มธรรมดานะครับ เรามาดูว่า เราจะฟาร์มได้ของดีหรือเปล่าในวันนี้นะครับทุกคนโอ้โหทำไมมัน แลดูเกลือตั้งแต่เริ่มต้นเลยวะขนาดเปิดตัวละครก็ยังไม่ได้เลยอันนี้ damage ปืนแค่1,200อะแค่ปืนพันนะครับทุกคนแต่ของฟาร์มคิดสภาพของฟาร์มปืน damage นี่ลูกซอง155รวมกัน8นัดผมบอกเลยว่าแรงกว่าปืนพันแน่นอนนะครับทุกคนเอาไปบวกลบคูณหารดูแล้วกันนะครับผมขี้เกียจบวกว่ะตกคณิตด้วยวันนี้ไปเดี๋ยวเราฟาร์มต่อ ผมบอกเลยว่าปืนนี้น่าจะโกงจัดนะครับทุกคน <laughs> น่าจะโกงสุดๆ แล้วจะยิงยังไงอ่ะแล้วอยู่เงี้ย แล้วล่อมันออกมาออกมา โอ้โห มันก็ drop ยากอยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ drop ง่ายๆแล้วเนี่ย drop ยากอยู่นะ โอ้โหทำไมมัน drop ยากอย่างนี้วะเนี่ย อันนี้หัวริบบอนเป็นหัวไก่สุดเลยมั้งเนี่ยผมว่านะ ชุบ ชุบรีวิวแบบมั่วๆไปเลยวันนี้มั่วๆซั่วๆ เดี๋ยวนะ โอ้เปิดไม่ค่อยกระจายเลยนะทุกคน ก็ค่อนข้างจะแบบไอ้นี่จัดเลยนะ ปืนอันนี้ปืนอะไรบ้างวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวดู damage ปืน XM ก่อนนะทุกคน XM damage 100 รอ270นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปืนไก่สุดเลยในการฟาร์มนะ เพราะฉะนั้นเราจะยิงแต่ปืนนี้ ปืน50ก็แรงนะทุกคน ทำไปเล่นนะปืน50แรงนะ แล้วยิงรัวด้วยไงประเด็นปืน50อะ อันนี้ปืนอุ้ย อ๋อ โอเค ผมนี่ซื่อบื้อซื่อบื้อจริงๆไปฟาร์มต่อ ผมจะไม่บอกนะครับว่าผมผิดตรงไหนให้ผมไปจับผิดกันเองผมว่าผมพูดผิดไปช็อตหนึ่งอะจำได้เลย ผมว่าผมพูดผิดไปช็อตหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเอาปืนนี้ฟาร์มเดี๋ยวปืนนี้มันฟาร์มง่ายอะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกปืนนี้ฟาร์มง่ายจัดเลย เอ้ยบอสมันไปไหนหมดวะวันนี้ บอสไม่มีแล้วเหรอ นี่ไงฝั่งนี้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 เยอะอยู่ เกิดแล้วบอสก็เกิดไวนะทุกคน แป๊บๆเกิดแหละ อ๋อมิงโก้ drop แล้ว มิงโก้ไก่นั่นแหละ เมื่อกี้ที่ผมเก็บมาน่าจะเป็นเซตเอสปะทุกคน น่าจะใช่นะครับ ไอตัวที่มันเป็นโจ๊กเกอร์อะ <laughs> ที่มันแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์อะ ในวันพีซเนี่ยผมก็ไม่รู้จักชื่อมันว่ะโอ้โหขนาด แบบหนังดังๆผมยังไม่รู้อะผมบอกเลย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเอสอะ คนบอกรีวิวมึงมารีวิวเพื่ออะไรวะเนี่ยมึงไม่รู้อะไรเลย <laughs> ปั๊บผีไม่ drop อะไรเลยนะมึงมาทำเพื่อ มีไว้ทำเพื่อผีอะ ไม่ช่วยอะไรยังมาเป็นภาระอีก กระจายยังตายอ่ะ ดูดิระยะไกลแล้วเนี่ย เป็นไงของ โอ้โห มันก็ drop ยากอยู่นะทุกคนมันไม่ใช่ drop ง่ายๆนะเนี่ย คือนานๆทีจะออกนะครับไม่ได้แบบ drop เวอร์วังอลังการนะเพราะว่าของเนี่ย เซตเนี้ยเซตที่ผมใส่เนี่ยเซตเนี้ย คือน่าจะโกงเท่าเซตพันเลยนะครับทุกคนคือน่าจะโกงเท่าเซตพันเลยแหละเนี่ย ปืน damage แค่300 1,300อ่ะ คือมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับทุกคน 1,300 ลองเอา150ไปบวก8นะครับไปคูณ8ดูนะทุกคน150คูณ8จับโทรศัพท์ไปเลยดีกว่าแป๊บนึงนะเอามาบวกลบคูณหารกันไปเลย150คูณ8มันเท่าไหร่วะ155คูณ8 1,200 1,200คิดสภาพ เนี่ยปืนนี้แค่1,300อ่ะคือมันแรงเท่ากับปืนพันแน่นอนนะครับทุกคน โอ้โหแนวนี้ก็มีเนาะ มีอะไรดับปะวะโอ้โห ไก่ล้วนๆของไก่ล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย ถ้าตอบยากขนาดนี้ก็ฟาร์มกันขี้แตกอะผมบอกเลยนะ ฟาร์มกันที่แตกนะชัวร์ๆเลย โอเคเดี๋ยวเราดิสไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ บอสมันเกิดไวนะแต่ผมขี้เกียจรอผมลงไปเซิร์ฟอื่นให้คนมันเยอะๆดีกว่าให้แบบซอมบี้เยอะๆเราจะได้ยิงแบบแป๊บเดียวนะครับ โอเค เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วรีบรีบ ยังไม่ดูเซิร์ฟ11ผมว่าเซิร์ฟ11เป็นเซิร์ฟปกติเลยนะ โอเคลงต่อนะครับเดี๋ยวลงแบบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไป รีบไปตัดคลิปแล้วให้ทุกคนมาเล่นนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ยิวมานะครับเราจะได้ยิงกับพี่ยิวไง แบบ รีบฟาร์มไปยิงกับพี่ยิวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าของฟาร์มมันยิงของเติมแตกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยคือของฟาร์มมันยิงของเติมแตก ดู damage ปืนลูกซองดิของฟาร์ม damage 100โอ้โห เกินของฟาร์มมันก็เกินไปอ่ะคือมันจะยิง ขี้โกงอย่างนี้ไม่ได้แอดมิน ผมบอกเลยว่าโกงจัดนะครับ <laughs> โอ้ปืน damage 100เป็นพันนะแรงเท่ากับปืนนี่เลยปืน300เลย ปืน300 damage เท่าไหร่เองอะ300ปืนไหนวะ300ปืนไหนอะ300ปืนไหนวะทุกคนนี่ปืนนี้ปืน300โอ้โห damage พัน damage 1,100อันนี้ damage เท่าไหร่ damage 105นะครับโอ้โห ไปยิงต่อยิงต่อสับปืนเล่นไปเรื่อยๆครับวันนี้รัวๆยาวๆ แต่ค่อนข้างจะ drop ยากเลยนะทุกคน คุ้มราคาอยู่นะของฟาร์มน่าจะแพง คุ้มราคาอยู่ถ้าจะอย่างเงี้ย มันก็เป็นตะมันอยู่อย่างงี้ ปึ้ง ไปยิงฝั่งนู้นต่อ ยิงโคตรรัว กวาดเรียบกวาดเรียบ โอ้ ไม่ drop เลย ดูดิ จะ drop ยากเกินไปแล้ว หมด <laughs> ไม่เหลือไม่มีอะไรเลย เกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยอะ แม็กหมดแล้วอะ ผมซื้อแม็กแป๊บหนึ่ง โอเค นี่เห็นว่าอยากตายมากไง โอ้โห เราแต่มิงโก้ไก่อ่ะโอ้ แสดงว่าใครที่ drop ได้ของเนี่ยแบบจะดวงจัดเลยนะ เพราะมัน drop ยากอยู่นะครับทุกคน อันนี้ขนาดปืนผมปืนแรงนะ แล้วผีไม่ได้เกิดเวอร์เกินไงทุกคน คือมันก็เกิดไวนะ แต่มันไม่ได้แบบ drop เยอะนะครับ ผีไม่ได้ drop เยอะอะมันไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นอะ แรงโพดปืน <laughs> แต่มันไม่ drop อะถึงปืนแรงแต่ของไม่ drop มันก็จบอย่างนี้แหละ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีผี ไก่หลงก็มา มีไก่หลงด้วยเว้ย ผมว่านะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะกว่าจะยิงครบอะผมบอกเลย ถ้าไม่ขยันจริงๆนะ ถ้าขยันจริงๆก็น่าจะแบบแป๊บเดียวอะ ดูดิ โอ้โห หนึ่งส่วนใช้เวลาเกือบ20 นาทีแล้วเนี่ย ผมดูทรงแล้ว โอ้ ทำไมผมไม่กระโดดอะ ปึ๊บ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  อู้ drop แล้ว drop แล้วผีเนี่ยมีประมาณ1 2 3 4 5ตัวปะเหมือนจะมี4-5ตัว แต่ละฝั่งนะ แต่ของไม่ drop อะโคตรซิงเลย โอเคครับงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็รีบมาฟาร์มกันแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ ของฟาร์มอะถ้าฟาร์มใครฟาร์มก่อนขายได้ก่อนนะครับทุกคนก่อนที่ของมันจะเกิดนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเกิดไวอะเพราะว่ามัน drop ยากอยู่นะครับทุกคนคือเซตเนี้ยผมบอกเลยว่าน่าจะแบบ300 up แน่นอน300 400 up แน่นอนนะครับเพราะว่าปืนมันจะเท่ากับเซตพันเลยนะ damage มันจะเท่ากับเซตพันเลยนะครับ โอเคงั้นก็ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย